ทำยังไงให้คนรู้สึกว่าอยากจะทานแล้วก็มันไม่ได้สุขภาพจ๋าหรือไม่มีรสชาติแบบนั้น เพราะมันเป็นโจทย์หลักเลย คนจะเข้าใจว่าอาหารสุขภาพหรืออาหารออร์แกนิกเนี่ยมันทานได้หรอ มันผักทั้งนั้นเลยนะ ไม่มีรสชาติอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องทำการบ้านหนักมากเลยนะคะ ว่าเราจะทำอาหารสุขภาพออกมาในรูปแบบไหน ให้คนรู้สึกเฮ้ยมันอร่อย ต้องย้อนไปประมาณ 5-6 ปีที่แล้วค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นที่เราได้ทำอาหารสำหรับผู้ป่วยที่คลินิก Absolute Health นะคะ ก็หลักๆจะดูแลผู้ป่วยมะเร็งนะคะ แล้วก็ต่อยอดมาเรื่อยๆ ผูกปิ่นโตเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าที่คลินิกนะคะ จน 3-4 ปีต่อมาเนี่ยเราก็เริ่มปลูกผักของตัวเองนะคะ เพราะเราจะเน้นผักออร์แกนิก วัตถุดิบออร์แกนิกให้ลูกค้าเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าลูกค้ามะเร็งเนี่ยต้องการเราต้อง treat เขาต้องทำอาหารให้เขาด้วยจากวัตถุดิบที่ปลอดภัยจริงๆ เราอยากจะต่อยอดนอกจากอาหารเพื่อคนไข้มะเร็ง แล้วก็เป็นเพื่อคนไข้ท่านอื่นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานโรคไต แพ้อาหารภูมิแพ้ แล้วก็อยากลดน้ำหนัก แล้วก็ลูกค้าทั่วไปที่ไม่จำเป็นต้องป่วยก็ได้ สามารถมารักษาสุขภาพเราด้วยการทานอาหารดีๆ ได้นะคะ ทำยังไงให้คนรู้สึกว่าอยากจะทานแล้วก็มันไม่ได้สุขภาพจ๋าหรือไม่มีรสชาติแบบนั้น เพราะมันเป็นโจทย์หลักเลย คนจะเข้าใจว่าอาหารสุขภาพหรืออาหารออร์แกนิกเนี่ยมันทานได้หรอ มันผักทั้งนั้นเลยนะ ไม่มีรสชาติอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องทำการบ้านหนักมากเลยนะคะ ว่าเราจะทำอาหารสุขภาพออกมาในรูปแบบไหน ให้คนรู้สึกเฮ้ยมันอร่อย มันผิดไปจากที่เรารู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทั้งหน้าตารสชาตินะคะ เราก็ต้องทำการบ้านตรงนี้ เราเลือกวัตถุดิบตั้งแต่ขั้นแรกเลยก็คือผักออร์แกนิกที่จากฟาร์มเราเอง เราจะใช้เป็นหลักอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เนื้อสัตว์ปลอดสาร ไม่ว่าจะเป็นทั้งไก่ทั้งหมูทั้งปลากุ้งนะคะ อาหารทะเลต่างๆนะคะ แล้วก็มาปรุงด้วยวิธีที่ healthy จริงๆ ไม่ได้ย่างจนไหม้ไม่ได้ทอดหรือแบบนั้นนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องปรุงไม่ว่าจะเป็นเกลือฮิมาลัยนะคะ เกลือสีชมพูนะคะ ซึ่งมีแร่ธาตุมากๆเลยนะคะ มากกว่าเกลือทะเลอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วออร์แกนิกน้ำปลาแท้ 100% นะคะ แล้วก็ปรุงให้ยังมีรสชาติจัดจ้านอยู่ ไม่ได้แบบจืดชืดนะคะ ทานแล้วก็หลายๆคนก็จะบอกว่าอ้าวนี่มันอาหารสุขภาพเหรอจริงๆมันก็ยังสุขภาพในทางของเรา แล้วก็อร่อยด้วย แล้วก็ดูแลสุขภาพได้ด้วยนะคะ อาหารที่แนะนำ ก็จะเป็นเคลนะคะ เคลของเราเนี่ยเรามาแตกหลายเมนูเลยไม่ว่าจะเป็นซุปนะคะ ซุปเคล เคลเนี่ยมันมีประโยชน์มากๆเลย มันก็จะมีโปรตีนสูง มีโพแทสเซียมสูงนะคะ คนที่ต้องการโปรตีนนะคะ โพแทสเซียม แคลเซียมเนี่ยมากกว่านมวัวอีก เป็นผักใบเขียวตระกูลบรอกโคลีทำซุปอาจจะดู basic แต่อร่อยนะคะ แล้วก็ไปทำเป็นเส้นพาสต้า เส้นพาสต้าที่นี่ก็จะเป็นเส้นสดเราเอาใบเคลของเราเนี่ยไปตากแห้งก่อน แล้วเราก็มาบดใส่แป้งนะคะแล้วเราก็นวดด้วยมือเป็นเส้นสดนอกจากนั้นก็ยังไปทำเป็นไอศครีมนะคะมีไอศครีมผักด้วยนะคะที่เป็น base กะทิเป็นวีแกนคนที่แพ้นมวัวก็สามารถทานได้นะคะแล้วก็เป็นไอศนอกจากนี้ kale ของเราก็ไปแตกเป็น juice เป็นสมูทตี้นะคะอย่างแก้วนี้ก็ทำจากใบ kale เหมือนกันก็จะออกสีเขียวๆอีก2ตัวนะคะก็จะเป็นเครื่องดื่มที่เราแนะนำให้ลูกค้านะคะเราก็จะทำตั้งแต่ขั้นแรกเลยอันตัวนี้เป็นออร์แกนิกคอมบูชานะคะเป็นคือชาหมักนั่นเองชาหมักที่เราหมักกันเองนะคะใช้เวลาหมักเป็นเดือนนะคะกว่าจะได้ขวดหนึ่งมา คอมบูชาดียังไงคอมบูชานะคะก็จะมีโปรไบโอติกค่อนข้างเยอะคนเราต้องทานต้องเสริมโปรไบโอติกไม่ว่าจะเป็นแคปซูลแต่ง่ายที่สุดแล้วก็ประหยัดที่สุดก็คืออยู่ในอาหารไม่ว่าจะเป็นกิมจิในโยเกิร์ตแล้วก็อย่างคอมบูชาเนี่ยก็มีจุลินทรีย์โปรไบโอติกค่อนข้างเยอะในลำไส้นะคะ1ขวดเนี่ยก็อาจจะแบ่ง2วันก็ได้ค่ะนิดหน่อยจิบทีละนิดทีละนิดนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยทานแต่ถ้าเคยทานแล้วก็จิบได้ทั้งวันนะคะก็เป็นประโยชน์หรือสามารถไปใส่ในเครื่องดื่มเป็นม็อกเทลก็ได้ในโซดาอะไรเงี้ยก็จะสดชื่นมากขึ้นตัวนี้เป็นชากัญชาซึ่งกัญชาตัวเนี้ยเราปลูกเองกันอีกแล้วเราปลูกเองกันทุกอย่างเนาะแต่ปลูกเองนี่แบบถูกกฎหมายนะคะเราก็เอามาทำเป็นชานะคะ ก็มีหลายรสค่ะอันนี้ก็จะเป็นพีชกับกุหลาบนะคะแล้วก็มีวานิลายูสุด้วยใบกัญชานี้มีสาร antioxidant ทำให้สดชื่นต้านอนุมูลอิสระ จะมีสโลแกนของร้านอยู่แล้วก็คือ Let Thai food be Thai medicine นะคะหรือให้อาหารเป็นยาของคุณอย่างที่บอกว่าการทานอาหารมันง่ายกว่าทานยาอยู่แล้วประหยัดมากกว่า ถ้าเรารอให้ป่วยเมื่อไหร่เนี่ยการรักษาเราอาจจะต้องสูญเงินค่อนข้างเยอะตอนนี้เราอาจจะต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเรานะคะกลับมาทานอาหาร healthy ขึ้นอาจจะไม่ได้ทุกมื้ออาจจะเป็น1มื้อใน1วันอย่างนี้ก็สามารถทำให้เรามีไลฟ์สไตล์ที่ดีขึ้นแล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นการทานอาหารจริงๆแล้วทำให้สุขภาพดีประมาณ 80% เลยอีก 20% อาจจะออกกำลังกายนะคะ คนที่สนใจที่จะผูกปิ่นโตกับเรานะคะเราอาจจะต้องขอข้อมูลนิดนึงว่าถ้าเป็นบุคคลที่มีอาการป่วยมาเป็นมะเร็งเป็นโรคไตเป็นเบาหวานเราอาจจะต้องขอ detail นิดนึงว่าแพ้อะไรไหมกินอะไรไม่กินอะไรแล้วก็ condition เป็นยังไงเพราะทุกคนเนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะทานไม่เหมือนกันร่างกายไม่เหมือนกันเราไม่สามารถทำอาหารใน1จานเนี่ยทำแบบเดียวให้คน10คนได้เราต้องมานั่งดู detail ค่ะว่าแต่ละคนสามารถทานได้ไหม condition เป็นยังไงบางคนอาจจะย่อยยากบางคนอาจจะกินอันนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะเราก็จะมาดู detail เฉพาะบุคคลเลยเป็น personal จุดแข็งหรือเฉพาะทางของเราเนี่ยเราใช้ความเป็นเฉพาะทางมากกว่า เพราะว่าหนึ่งเรามีทีมแพทย์ที่คอยดูแลด้วย ไม่ใช่เชฟทำงานคนเดียวมีทีมงานมีน้องๆทุกคนนะคะ ที่ก็รู้เรื่องทางการแพทย์เหมือนกัน รู้เรื่องในด้านอาหารสุขภาพ ไม่ใช่แค่เชฟคนเดียวนะคะ แล้วก็มีคุณหมอคอยให้คำแนะนำ ไม่ว่าจะเป็นโรคต่างๆ คือ บางอย่างเชฟก็ไม่แน่ใจ เราก็ต้องปรึกษาคุณหมอโอเค เป็นแบบนี้ถูกไหมเราจะได้แก้ไขหรือปรับอาหารให้ลูกค้าในทางเฉพาะทางเชฟก็จะมานั่งไล่ดูเลยว่าทานอะไรไม่ได้ และสิ่งที่คุณทานไม่ได้เนี่ยเชฟจะเอาอะไรแทนได้ เชฟก็ต้องไปสรรหามาให้นั่ง plan เมนูให้คุณน่ะทานให้ได้แล้วก็สุขภาพดีให้ได้ ถ้ามาทานที่ร้านออร์แกนิกเนี่ยเราก็จะมีโซนที่เป็นวัตถุดิบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกแกง เกลือข้าวออร์แกนิกนะคะ คือเป็นวัตถุดิบที่เราใช้ในการทำอาหารเลยนะคะ สามารถซื้อกลับบ้านไปได้ ก็คือเป็นวัตถุดิบที่เราเลือกมาแล้วแหละ เป็นออร์แกนิก แล้วก็ไม่มีสารเจือปนนะคะ แล้วก็อร่อยแน่นอน ร้านอยู่ที่อารีสัมพันธ์ซอย1พหลโยธิน 5 นะคะ เปิดทุกวัน 8 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะ แล้วก็เบอร์โทร 0641517996 ค่ะ แล้วก็มีเพจนะคะ เพจ Facebook O'ganic Concept นะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวกมา ก็โทรมาหาที่ร้านก็ได้ แล้วก็ปรึกษาเชฟผ่านทางโทรศัพท์หรือ LINE ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากสั่งอาหารก็สามารถสั่งผ่าน LINE MAN หรือ Robinhood ได้เลยนะคะ ก็เชฟมีบริการ Delivery ด้วยนะคะ